สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูดาพาทุกคนมาเที่ยวชม Lalita Cafe สวยมากทุกคนเป็นสวนดอกไม้ในเทพนิยายนะคะ ผ่านประตูทางเข้ามา สวยมากนะคะ มีพ่นไอหมอกหมอกน้ำไอน้ำตลอดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่นะคะ ทุกคนอันนี้ครูดามายืนที่ตรงกลางลานนะก่อนที่จะเข้าไปเที่ยวชมนะคะ มีน้ำตกมี หลายๆอย่าง บรรยากาศแบบนี้ครูดาขอเสนอแนะนิดนึงว่าบรรยากาศแบบนี้ที่เชียงรายที่ Lalita Cafe เนี่ยน่าจะคล้ายๆกับบ้านแดนเทวดาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ คล้ายกันมากเลยนะ มีต้นไม้นานาพันธุ์ดอกไม้สวยๆ แล้วก็มีน้ำตกธารน้ำไหลต่างๆ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในนะคะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ